เกิดความผิดพลาด ในภารกิจ
หนูอยากได้ตัวไอ้คนที่ฆ่าพ่อหนู
เตรียมพบกับผลงานล่าสุดจาก Mono Original ผ่านฝีมือผู้กำกับอย่างปีเตอร์ นพชัย กับผลงานแอคชั่นดราม่าสุดมัน ในเรื่องบุษบา บุษบาคือองค์กรลับที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อสร้างนักฆ่ามืออาชีพท่ามกลางการฝึกฝนอย่างหนัก ทั้งเรื่องของการต่อสู้ การใช้อาวุธ รวมถึงวิธีการเอาตัวรอด ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จนทำให้เกิดเป็นมิตรภาพระหว่างสองนักฆ่าสาวเจ้าของรหัส ศูนย์สองเก้า และ ศูนย์หนึ่งสี่ และพออยู่ท่ามกลางการแข่งขันเพื่อค้นหาคนที่เหมาะสมกับการเป็นบุษบามากที่สุด เพราะบุษบามีได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ทำได้ดี เสียดาย ที่วันนี้จะมีเพียงแค่คนเดียวที่ได้ผ่านไปปฏิบัติการจริงๆ
จึงเกิดเป็นทางแยก ทำให้ทั้งสองสาวต้องเลือกเดินกันคนละเส้นทาง โดย ศูนย์สองเก้า เลือกที่จะเดินตามหาความจริง และสะสางความแค้นที่ค้างอยู่ในใจ
หนูอยากได้ตัวไอ้คนที่ฆ่าพ่อหนู
จนกระทั่งวันที่ทั้งสองคนกลับมาพบกันอีกครั้ง
ฉันไม่ใช่คนที่จะคิดหักหลังเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกัน
บทสรุปของมิตรภาพครั้งนี้จะเป็นอย่างไร พบคำตอบพร้อมกันได้ใน บุษบา